สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปเนี่ยจะพูดถึงถึงเรื่องของดาวเกตและดาวศุกร์ย้ายราศีกัน เพราะว่าดาวสองดวงเนี่ย วันที่สี่ที่ห้าธันวาเนี่ยเขาจะย้าย ทีนี้เราก็จะดูว่า ดาวเกตกับดาวศุกร์เนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีเมษ เราจะเริ่มต้นที่ดาวเกตก่อนนะคะ ดาวเกตเนี่ยวันที่สี่ธันวาคมเนี่ยก็จะย้ายจากราศีพิจิกไปอยู่ที่ราศีตุล ไปอยู่ในตำแหน่งปัตตานีของคุณ จะอยู่ตรงนี้ประมาณสักหกสิบวัน ในหกสิบวันเนี้ย ดาวเกตเล็งลัคนาคุณด้วยนะคะอ่าถ้ามองในทางเล็งก็คือเล็งลัคนาคุณด้วย แล้วก็เล็งก็อยู่ในเรือนของคุณคู่ครองคุณ อาจจะเป็นหุ้นส่วนคุณเองก็ได้นะ หรือการติดต่อประสานงานต่างๆก็ได้ หรือการ connection ต่างๆก็ได้ค่ะ ทีนี้ดูว่า พอดาวเกตมีตำแหน่งนี้ปุ๊บ ตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีความวิตกกังวล มีความหงุดหงิดเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนเนี่ย ทั้งตัวคุณ ทั้งคู่ของคุณเองอะอาจจะเดินทางก็ได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไปมูในที่ต่างๆของแต่ละคนว่าเรื่องอะไร หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการไปลงนะเมตตา ลงนะหน้าทองก็ได้ หรือไปลงลายมือที่เขาเขาเรียกเมตตาเหมือนที่ลงฝ่ามือกันเห็นไหมคะ หรือจะไปสักยันต์อะไรเนี่ย ของเขาของแต่ละคนเนี่ย อาจจะเป็นในทาง เอ่อคงกระพันก็ได้ การค้าขาย การ เกี่ยวเรื่องของ เมตตา มหานิยม เรื่องโชคลาภก็ได้ แต่สิ่งต่างๆที่คุณไปทำกันเนี่ยนะบอกว่า <coughs> ขอโทษนะคะ ถ้าคุณ ไปทำมาแล้ว คุณเป็นคนที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ พูดดี ทำดี คิดดีนะนะคิดว่าพุทธคุณในทาง ยันเนี่ยนะ จะมีความขลังเกิดขึ้น สามารถช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองตัวพวกคุณได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือต้องดูแต่คนนะ แล้วทีนี้บางคนเนี่ยนะคิดว่าในเรื่องของ อาจจะมีความวิตกกังวล บางคนนะอาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวเรื่องคู่ครองคุณเอง ในเรื่องอะไร อาจจะเรื่องของสุขภาพคู่ครองคุณเองก็ได้ เขาอาจจะมีเหมือนกับ มีความเครียด มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นเรื่องอะไร หรือบางคนน่ะคู่ครองคุณเองอ่ะ อาจจะ ฝัน ฝันไปที่แปลกๆก็ได้นะคะ หรือคู่ครองคุณอาจจะสัมผัสสิ่งลี้ลับลึกลับก็ได้เหมือนกัน ทีเนี้ยบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ด้วย คุณก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ เพราะก็ไม่มีซะทุกคนนะคะ อันนี้ก็ต้องดูนะ หรือบางคนน่ะอาจจะมีการไปขอ เรื่องของอะไรอ่ะ อาจจะขอเรื่องของ คู่ครองก็ได้ ที่นี้ในกรณีของเรื่องคู่ครองเนี่ย ถ้าคุณได้มาคุณต้องพากันไปทำบุญนะ พาทำไปทำบุญกันบ่อยๆ คุณจะได้เป็นคนที่ศีลเสมอกัน และทีเนี้ย มันจะได้มีเกณฑ์ที่จะห่างกันเกิดขึ้นได้ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการ ตัวคุณเองหรือคู่ครองคุณเนี่ย อาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องของการ connection ก็ได้ หรือการติดต่อประสานงานต่างๆที่เขาไปติดต่อเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน อ่ะทีนี้ดูที่ดาวศุกร์กันบ้าง เห็นไหมคะ ดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยวันที่ห้าธันวาเขาจะย้ายจากราศีธนูมาที่ ราศีมังกร ซึ่งจะได้ตำแหน่งในทางเทวีโชค เทวีเทวีโชคแล้วหนึ่งละ แล้วเขาก็ได้ตำแหน่งเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์อีก เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่สิบของราศีที่เป็นสัตว์ สัตว์สีเท้าประมาณนี้ค่ะ เนี่ยคือได้ตำแหน่งที่สิบก็คือถือว่าดี แล้วก็อีก อย่างหนึ่งถ้าศุกร์อยู่ในเรือนเสาเนี่ยเขาเรียกเป็นคู่เส้นศัตรู คู่ขัดแย้ง คู่เป็นเหตุต่างๆ เราก็มาดูว่า พอ ดาวศุกร์เนี่ยย้ายไปเรือนกัมมะของคุณเนี่ยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือน กระดุมพระกับปณิอยู่ในกัมมะ มองว่า บางคนเนี่ย จะได้เงินจากการงานที่คุณลงทุนไป หรือบางคนเนี่ย จะนำเงินไปขยายสาขาต่างๆ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีเงินต้องไปช่วยเหลือในเรื่องของคุณพ่อคุณเอง ผู้หลักผู้ใหญ่คุณอาจจะเป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลไหม อันนี้ก็ต้องไปดูนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรนะ หรือบางคนเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจาก เรื่องการงาน แต่การงานเนี่ยคุณก็ต้องดูว่า เป็นแบบไหน แล้วก็บางคนเนี่ย ถ้าคุณทำอะไรอย่างที่คุณบางคนที่จะนำเงินไปลงทุนขยายสาขา คุณก็อาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลเกิดขึ้นได้บ้างว่าเฮ้ยไปช่วงเนี้ย ถ้าเราไปขยายสาขาเนี่ยมันจะดีไหมได้รับผลตอบตอบแทนมากไหมอ่าอันนี้มันจะมีบ้างนะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะศุกร์อยู่ในเสาร์ก็เป็นเรื่องของ คู่เสี้ยนศัตรูมันก็จะความกังวลเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน นี่แหละ ในเรื่องอะไรบ้างก็ต้องไปดู ทีนี้ ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิอยู่กับม้าเนี่ย คู่ครองคุณอ่ะเขาอาจจะมีความจริงจังกับงาน มีความบ้างานมากขึ้น อ่าแล้วก็ หุ้นส่วนคุณเองเนี่ย ก็อาจจะมีความจริงจังกับงานก็ได้ นะก็มองว่าบางคนเนี่ยจะได้คู่ครองคุณเองนะ หรือมาช่วยเหลือในเรื่องของการงาน จะช่วยในรูปแบบไหนเนี่ย ก็ต้องไปดูของแต่ละคน แต่ทีนี้ถ้าเขามาช่วยเหลือคุณเนี่ย บางทีเขาตัวเองเขาก็มีงานเกิดขึ้นใช่ไหม เขาอาจจะมีเวลาช่วยคุณได้ไม่มาก พอประมาณ เพราะที่บอกว่าศุกร์กับเสาร์เป็นคู่เสี้ยนศัตรูเป็นคู่ขัดแย้งเงี้ย เขาอาจจะคุณช่วยคุณได้ไม่เต็มที่ก็ได้ หรือในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆ ที่คุณไปลงทุนในเรื่องการงานบางที เอ่อ คุณลงทุนไปเนี่ย สมมุติที่ขยายสาขาคุณลงทุนไปเนี่ย คุณก็อาจจะได้มีเงินเข้ามาบ้าง แต่ก็เข้ามาพอประมาณ ยังเข้าไม่ได้เข้ามาเยอะมากมาย ก็ ก็ต้องดูว่าของแต่ละคนเนี่ยจะการเงินเนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็ต้องดูอีกว่าในพื้นชะตาเดิมคุณน่ะ ดาวศุกร์คุณได้ตำแหน่งอะไรอีก มันต้องไปประกอบอันนั้นอีกเหมือนกันนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้ ดาวศุกร์เองเนี่ย ถ้าเราพูดถึงดาวศุกร์นะ ในทางโหราศาสตร์มาถึงเรื่องการเงินด้วย อ่า การเงิน เพราะของคุณเป็นการเงินอยู่แล้ว ทีนี้ก็บอกว่าบางคนอาจจะได้ความ เอ่อ มีเรื่อง ได้ อาจจะได้หุ้นส่วน เป็นเพศหญิง หรือเพศทางเลือกที่สามก็ได้ มาช่วยในเรื่องการงาน อาจจะนำเงินมาช่วยเหลือคุณเองก็ได้ ถ้ามองในเพศหญิงเนี่ยก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องคุณหรือเปล่า หรือ เอ่อ คุณแม่คุณหรือเปล่า ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะว่าเป็นใคร หรือเรามีเพื่อนเราเป็นเพศทางเลือกที่สามเนี่ย เขาอาจจะให้ความช่วยเหลือเราเองก็ได้ ให้มาหมุนในเรื่องของ หรือมาหุ้นส่วนกับคุณมาหุ้นคุณในเรื่องของทำธุรกิจต่างๆ ถ้าเรามองในเรื่องความรักบ้าง ถ้าความรักเนี่ย นั่นคิดว่าคนมีคู่นะ ด้วยว่าประกอบว่าดาวศุกร์ ดาวปัตตนิคุณเนี่ยมาอยู่ในกรรมการงานเนี่ย เขาอาจจะมีไม่มีเวลาที่จะพาคุณไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรอย่างงี้ ก็อาจจะมีการเรียกว่ามีการน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้น อย่างเงี้ยคุณรู้แล้วนี่ว่า เออ คู่ครองเรา ช่วงนี้เขามีงานเยอะ อ่ะ ถ้าการ คิดว่าเข้าใจกัน ซึ่งกันและกันเนี่ยนะคิดว่าปัญหา ที่จะมีการ น้อยอกน้อยใจอะไรเงี้ย มันก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน ก็ต้องดูตามของแต่ละคนนะ ว่าเป็นในเรื่องแบบใด ส่วนคนโสดเนี่ย นางก็บอกว่าอาจจะมี รู้จักเรื่องของการงาน อาจจะมีผู้หญิงหรือเพศทางเลือกที่สามแนะนำให้คุณเองก็ได้ แต่ทุกอย่างอะ นักบอกว่า คุณต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีๆแล้วกัน ว่า คนที่คุณเจอเนี่ยเป็นคนแบบไหน เพราะอะไรล่ะ เราต้องดูอีกว่าในพื้นชะตาเดิมคุณนะเรื่อง เอ่อ ดาวความรักคุณน่ะดีไหมอีก ดาวศุกร์คุณได้ตำแหน่งอะไรอีก ถ้าสมมติว่าในพื้นชะตาเดิม เอ่อ ดาวศุกร์คุณเนี่ย ได้ตำแหน่งที่ อ่าคิดว่าเป็นตำแหน่งที่ดี เรื่องความรักคุณเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่มีปัญหาเรื่องความน้อยอกน้อยใจกันบ้างนิดๆหน่อยๆก็ได้ แต่ถ้าในพื้นชะตาเดิมคุณดาวศุกร์คุณอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ยนักก็เลยเรียกว่าก็มองว่ายังไงอ่ะต่อให้คุณเจอคนนี้แล้วต่อไปคบกันเป็นแฟนโอกาสที่จะห่างกันเนี่ยมันก็มีเกิดขึ้นได้เหมือนกัน นี่คือต้องแต่คนนะคะอ่าทีนี้เรามาดูบ้างว่าก่อนหน้านี้เราไปมองที่ดาวอังคารไหมดาวอังคารเนี่ยคือก่อนหน้านี้ที่ดาวอังคารเนี่ยตอนที่ดาวศุกร์ยังไม่ย้ายมาเห็นไหมตอนที่ดาวศุกร์ยังไม่มายังไม่ย้ายมาเนี่ยอ่ะปิดดาวศุกร์ไว้ก่อน ตอนที่ดาวศุกร์ยังไม่ย้ายมา ช่วงนั้นน่ะตัวคุณน่ะมีงานเข้ามา งานที่คุณเข้ามาเนี่ยหมายความว่าบางทีบางคนนะงานคุณน่ะมีเข้ามาจะต้องให้คุณแก้ไขปัญหาตรงนั้น ทีนี้การแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นได้บ้าง เพราะอะไรอ่ะอังคารเล็งกับเสาอย่างเงี้ยเล็งเรื่องการงานนั่นคิดว่ามันเป็นเรื่องของความใจร้อนในเรื่องที่ทำงานไหมหรือตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่สบายอาจจะเบื่อในเรื่องของการงานว่าต้องแก้ไขปัญหาโน่นปัญหานี้อีกแล้วเพราะอะไรอ่ะอังคารตำแหน่งนี้เป็นนิจใช่ไหมอ่าที่บอกมีการขยันอดทนไม่เท่ามากน้อยไม่เท่ากันแล้วก็เป็นเรื่องของความเบื่อหน่ายหมดกำลังใจเซ็งในเรื่องการทำงานต่างๆรวมถึงคนบางคนมีปัญหาเรื่องการเอ่อกับการงานคืออาจจะตัดสินใจลาออกอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ที่คุณมีความคิดเนี่ยหรือตัวคุณเองอ่ะจะต้องมีคำสั่งให้คุณเดินทางไปดูงานที่ต่างจังหวัดหรือการงานคุณมีการถูกเจ้าเจ้านายเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานของคุณเนี่ยมันก็มีความปัญหามีความวุ่นวายเกิดขึ้นได้ใช่ไหมนะก็บอกถึงว่าพอวันก่อนหน้านี้นะพอวันที่ห้าธันวาปุ๊บไอ้สิ่งที่คุณเป็นปัญหาอยู่อะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเองหรือการเดินทางเรื่องการงานหรือเรื่องสุขภาพที่เราทำงานและทำให้เรามีปัญหาหรือการเบื่อหน่ายต่างๆรวมถึงงานคุณจะต้องแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยหรือประมาณเนี้ยพอวันที่ห้าธันวาดาวศุกร์คุณย้ายมาเนี่ยเห็นไหมอังคารเล็งกับศุกร์แสดงว่าคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นคู่ครองคุณเองหรือเอ่อหรือมีเรื่องการเงินเข้ามาช่วยด้วยก็ได้อาจจะเป็นเพศหญิงหรือเพศทางเลือกที่สามเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินที่เกี่ยวเรื่องการงาน คุณก็ต้องไปดูนะเป็นก่อนแต่ทีนี้มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะอะไรอ่ะ อังคารกับศุกร์เนี่ยเป็นคู่มิตร มันเลยเป็นเรื่องของเป็นไปในทางที่ดีคุณได้รับความช่วยเหลือแน่นอน ก็อยู่ประมาณเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ประมาณจนถึงที่สามสิบธันวาใช่ไหมคะตั้งแต่วันที่ห้าถึงสามสิบธันวาเนี่ยเนี่ย ใครที่มีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้คุณจะรับการช่วยเหลือการแก้ไขเกิดขึ้น อันนี้ต้องดูแต่ละคนนะหรือบางคนเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ คนที่ทำงานที่เกี่ยวการแก้ไขปัญหาต่างๆอยู่แล้ว เป็นช่างซ่อมทั้งหลายเนี่ย บางทีคุณอาจจะไม่สบายหรืองานคุณจะต้องไปเดินทางไป ซ่อม งานให้คนนู้นคนนี้ นะแนะนำว่าบางทีมันก็อาจจะมีเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางอะไรเงี้ย ถ้าเรา เราไม่มีใครช่วยเลยอ่าพอวันที่หกปุ๊บ ดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้ คุณก็จะ มี มีเรียกมีคู่ครองหรือหุ้นส่วนคุณ แล้วก็เรื่องการเงินเนี่ยเข้ามาช่วยคุณ ในการ ที่จะต้องไปแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าเกิดขึ้นก็ได้เพราะบางทีมันอาจจะมามีงานเข้ามาเยอะเราแก้ปัญไขปัญหาไม่ทันใช่ไหมคะปัตตานียังบอกก่อนนะไม่ได้เหมือนหมายถึงเรื่องของคู่ครองอย่างเดียวมันอาจจะเป็นเรื่องของคุณอาจจะมี คอนแทคกับที่ไหนก็ได้ พอเรางานเยอะเราอาจจะส่งไปที่อู่ที่สมมุติเอ่อถ้ามองเห็นภาพ เช่น การ คุณเป็นช่างซ่อมรถผลปรากฏว่ามีงานให้คุณเข้ามาแก้แก้ต้องซ่อมรถเนี่ยเยอะคุณกลัวทำไม่ทัน เนี่ยในกรอบระยะเวลาห้าถึงสามสิบธันวาเนี่ย คุณก็อาจจะ มี อู่เพื่อนคุณเองก็ได้หรือ คนที่คอนแทคกับคุณเนี่ย คุณอาจจะถ่ายเทงานไปให้เขาช่วยก็ได้หรือเขาก็มาช่วยคุณเองก็ได้คือก็ต้องมองมุมมองของแต่ละคนนะ หรือบางคนน่ะเรื่องการที่ว่า บางทีเราซ่อมทำอะไรบางที ถ้าการเงินมันหมุนไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยติดขัดอย่างเงี้ยเนี่ยคุณก็จะมีเงี้ยอาจจะเป็นคู่ครองคุณเองหุ้นส่วนก็ได้หรือ เอ่อ ผู้หญิง หรือเพศทางเลือกที่สามเข้ามาช่วยเหลือการเงินก็ได้หรือมาช่วยในเรื่องของ ปัญหาต่างๆที่คุณเจอกันนะแต่ต้องไปดูว่าแต่ละคนน่ะ เจอปัญหาอะไรเกิดขึ้น เพราะยังไงมันต้องเกี่ยวข้องเรื่องการงานอยู่แล้วตรงเนี้ย เห็นไหมคะเนี่ยก็จะอยู่เนี่ย ก็ดูว่า เพราะเขาจะอยู่จริงๆแล้วดาวศุกร์นี่จะอยู่แค่วันที่สามสิบธันวาใช่ไหมอ่า ก็มันปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรตาม รวมถึงคุณอาจจะมีการไม่สบายเกิดขึ้นเนี่ยอ่ะ คุณไปสมมติคุณไปงานไม่ได้ก็มีคนไปงานแทนคุณเองก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องไปปรับดูว่าการดำเนินชีวิตของแต่ละคนเป็นแบบไหนแล้วก็ทำอาชีพอะไรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็ไว้เจอคลิปหน้านะคะก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามากดชมคลิปกดติดตาม กดแชร์ต่างๆด้วยก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะในคลิปนี้จะมีเสียงอะไรบ้างก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ